สวัสดีครับพ่อใหญ่ธรรมพาเบาได้คือเก่าพี่น้อง พบกับช่องพ่อใหญ่ธรรม JO2 official ครับวันนี้มา ร่วมกับรถแห่ศิลปินลูกอีสานครับแห่งมันมิวสิคออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิครับนี่ มาเล่นเสพซองสลองงั้นเจ้า พ่อขุนแก้วขุนหารครับ ตลอดจน สมเด็จสิรินธรครับทีมงานทุกคนครับมาวันนี้มาด้วยใจครับพี่น้อง มาเล่น ถวาย มาเล่นถวายหลวงพ่อพระครู โสภิตชัยคุณครับหลวงพ่อเดชมาลาซิโนครับ ควันคือกลุ่มเท่าไหร่ ผูกแขนกันไป ไปผูกแขนก่อนอีนางเอก เอาละ น้อยสาวกำลังรันเครื่องครับ เมื่อวานนี้ ฝนตกดี เฮ็ดสาวแห่เด้อ เบียดซาวชัยภูมิเครื่องเสียงดังเครื่องเสียงดี ทีละนันโปรโมชั่นจัดให้ครับ มื้อนี้มาแห่พระนำกันครับณ บ้านหนองเขื่องตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ อันใดอีก แล้วแต่เพิ่นนี่หามาผมไม่ยากดอกหามาลด
โอ้ ใจไกลๆเพิ่นก่อนข่อยบ่ยาก
ให้หามาโลดครับหามือมาโลดนี่ครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ด เขาเอิ้นว่าเฮ็ดตามเฮ็ด เฮ็ดตามเฮ็ดเกียรติตามขวางครับเนี่ย
จังสิไปเว้านี่ไหวเลย
ปั้นอย่างเนี้ยน่ะ ไม่ปั้ง
ของห้างไม่แห่ได้อย่างน้อย
ไม่ปั้งปั้นอย่างเนี้ยน่ะ ปั้นแชร์ปั้นปลา
เต่าปูหอยปลาคอพญานาค เบิ่งพญานาคข่อยปั้นดูบ่ เจ็ดพญานาคจะเบิ่งเจ็ดพญานาค
โอ้ครับครับ ปั้นแคครับ ปั้นเตาปั้นป่าปั้นพญานาคครับอาศัยบุญญาบารมีคุณงามความดี ให้เกิดกับความรักความสามัคคีในหมู่บ้านครับแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ความมั่งความมี กับพี่กับน้องที่มาความบุญความกุศลครับ เพื่อทำผ้าเบ้าได้คือเก่าพี่น้องตลอดจนแห้งมันมิวสิกออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้มาคือเก่าละ เห็ดออก เห็ดออกดอกอยู่เทิงหัว ถามว่าดังดีไหมวันนี้ นี่ครับนี่ดังดีไหมครับอาจจะไม่ดีครับเพราะว่า ระบบเราไม่ได้จูนใส่กันครับแต่ว่าเขาใส่มาซื้อครับใส่มาเพื่อทดลองครับ ส่วนพี่น้องว่าดังดี ก็ขอบคุณครับส่วนพี่น้องว่าดังดีเราความปรับปรุงแก้ไขครับ ตรงนี้ มันไม่มีเวลาเอาลงครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ ผูกคอต่อแขนน้องสายหลาครับเพราะว่าเพิ่นได้สอบบรรจุ ตำแหน่งได้ในที่เจ้าหน้าที่ที่ดินครับ แต่บ่รู้ว่าดีได้ลงใส่เนาะเพราะว่าต้องอบรมก่อนวันที่22ครับอบรม ฮะ เจ้าเฮ็ดจังได อบรมก่อนวันที่22แล้วคำสั่งจะออกว่าเราได้ไปบรรจุที่ไหนครับ ฮะ
ร้อย
ไหน ไฟก็ไหลแท้ กดบ่ถึก กดบ่ถึกเนาะ โอ้ย อาจารย์น้อยว่า ไฟขึ้นหลายอันว่า โอ้ย ผมบอกกดตัวเรื่องวะ เดี๋ยว อยู่กล้องไปก่อน โอ้ยดีวะ เรียงเลยอาจารย์น้อยเนาะ ว่าก็กดคู่ไหม
ฮะ
กดคู่กันไหม
ตะกดคู่แล้วล่ะ
คู่จังไหนล่ะ
คู่ถึงไหม
อ๋อ เดี๋ยวได้บ้างเนี่ย
มือเบา ฮะ
ได้บ้างเนี่ย
มึงเบากดคู่ถึงแล้วหวานนะ กดคู่ตัวเนี่ยเออนะ
เดี๋ยวถึงกันนะ
แล้วกูกดกับตัวกูก็กดตัวนั้นเนาะ กดคู่กลางกับตัวกลางกับถึงนะ
เก่งแห้งแท้ เอากดรถ ไปเปิดเครื่อง อาจารย์น้อยแล้วก็ได้บ่รู้เรื่องรู้แล้ว โอ้ย เปิดเสียงเปิดแอร์ ให้ดันเคียงมือเดียวมีปัญหาทำ อ๋อไปชมบรรยากาศด้านนอกกันครับ เปิดมิกจ้ะเปิด พอดจ้ะ อันไหนอย่างนี้ก็ได้
ช่อง5หน่อยค่ะ
โอ้
น้องกวางอะ
ออกก้อนนี้นั่งเอก กูที่ไปถ่ายคลิป
ไอ้จะเช็ค
อ๋อเขาให้มาถ่ายคลิปเนาะไม่ได้มาถ่ายอย่างนี้แล้วนะ มื้อนี้กูบ่เฮ็ดหยัง เพราะว่ามื้อนี้เข้ามาแล้ว วันนี้มางาน แห่พระขึ้นครับ บางบ้านก็จะมีตั้งแต่แห่พระลง
สาวแม่สาว
เอามันบอลได้เสียบสายมึงมาเลี้ยงอุทิศเราเนี่ย เพิ่นก็ที่แห่พระขึ้นครับถวายเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณรักษาครับ พากันนะผูกแขนมาแล้วเตี้ย เฮ้ย ไปผูกแขนเพิ่นมาแล้วเตี้ย
ว่างนั้นอยู่
ยังที่กูเตี้ย
ว่างนั้นอยู่
ว่างไหนล่ะ
เอ็นดูเขาเอ็นเล่าขาด
บอกว่ามึงจะเป็นคนบุญหลายบอกมึงแล้วจะเป็นคนบุญ
เป็นก็ดีพอเด็ด
คนดีอะไรก็บ่ถึก
เอาลงตั้งน้ำกินอ่ะ งั้นเจ้าเลย
เอากูประธานได้เปิดมวยเตอร์เพิ่นดีปะ
มาเลย ผมแล้วเราให้แม่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเล่าขาด
อันละอย่าไปเอ็นดูเขาไร
ก็จะเรียนตัว
เอ็นแล้วดิขาดจัดปัด
เรื่องเล็บตัวนี่นะผู้ใดก็ได้
ฮักเขาหลายอยากอายเปล่า เซ็ต เซ็ต เฮ้ย ดังวะ
ดังบ่ดังบ่ ดังบ่
ตีมึงเด้อ กูได้ผูกแขน
เดี๋ยวเจ๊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 
เอารอรันระบบครับ ยักไปยังไงดอกมือเนี่ยเพิ่นว่าอากาศเย็นดังดีท่าน อากาศร้อนดังบ่ดีก็ที่แม่นอยู่ดอกครับเพราะว่าสภาวะอากาศมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์ นี่ครับเพิ่นแห่พระ ขึ้นเพิ่นครับ เอากลับมาซอยบุญซอยงานในงานบ้านไม่เท่าเนาะ อาศัยบุญกุศลนี่แหละความพีน้ำนองเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเขาครับ รถแห่คอนเสิร์ตศิลปินอีสานครับแหกหมานบันเทิงโชว์ครับพี่น้อง นี่แหละ อันนี้อันไส้นะบ่แม่นไส้อย่างเด้อไส้ร้องเบิงบ่แม่นไส้ว่ามาอวดโอ้คนมาแข่งคนเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิงก่อน เพราะว่าตอนนี้ไส้ไปซื้อบ่ทันได้จูน มันต้องจูนเท่านั้นครับว่ามันได้เข้ากันหรือเปล่ากันแต่ว่าใส่ลองดู บ่แม่นว่ามีกระแสดราม่าอะไรอย่างอีกผมบ่ได้มีเรื่องผิดกันครับผู้ใดฮะ เปิดเด้อ เร่งเลขสองบ่เด้อ เร่งเลขสองบ่อย่าเร่งหลายมันกาก อยากไล่หัว มันล่องขึ้นบัดแรกทิพแดงเนาะกากสนวนน่ะ พอใจอะไรวะ หอน
บอกว่าจะเปิดแหง
เห็ดขาวเห็ดขาว
ยาว่าบอกว่าจะเปิดแหง
บ่พอนลงหมดแล้ว
โอ้ ย แต่
บ่อากาศมันเย็นมันเนี่ยมันดังขึ้นเองอากาศเย็นน่ะ อีหลี
สั่งยังดี เขาปล่อยมันร้อนไว้น่ะ
บ่ปล่อยดอกของเขาดังแห้งดังเขาของเขาดังแห้งของเขาอีก
ปล่อย เอาว่าต้องไปว่ายุคใกล้เราเด้อแต่มาแอบมา
โอ้บ่ได้ดอกอันตราย มาพี่น้อง ขับใบของมันนี้ครับมาถวายหลวงพ่อมาถวายพ่อคุณแก้วคุณหานเจ้าที่เจ้าทางสมเด็จสิรินธรครับผู้ตายาบ้านครับ มาอันแห่พระขึ้นครับบ้านทำหลวงพ่อพระครูโสภิตชัยคุณครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลกับพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่ผู้สุคน นี่แหละก็มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าย 3 โมงโดยประมาณครับเป็นต้นไปครับจนถึง 18 นาฬิกาครับแห่พระ นำกันครับพี่น้อง บ้านอื่นที่มีตั้งแต่แห่พระลงครับบ้านเฮานี่มีแห่พระขึ้นแห่พระลงครับพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อครับกับพวกเรา รถแห่คอนเสิร์ตศิลปินอีสานครับ แหกหมานบันเทิงโชว์ครับพี่น้องเอาฝากไว้เป็นคุยทำพาเบาได้คือเก่าครับ ท้ายคลิปนี้ให้พ่อพี่น้องสู้กันมานครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคุยทำพาเบาได้คือเก่าครับพี่น้อง